ของเราเนี่ยพอใช้หลายเครื่องเนี่ยก็จะทำให้ผลลัพธ์ดีกว่า แต่ว่าคนไข้เนี่ยจ่ายพอๆกับราคาเดิมเลยนะเมื่อเราเทียบกับตัว Ulthera เนี่ยราคาถูกกว่าครึ่งนึงเลย แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยแทบจะใกล้เคียงกันเลยนะเพราะว่าการที่ใช้ สอง เครื่องเนี่ยเครื่องจะช่วยกระตุ้นชั้นผิวได้ละเอียดกว่า สำหรับความแตกต่างของโปรแกรมยกกระชับของที่เรานะครับก็คือว่าเราใช้เครื่องยกกระชับหลายชนิด ซึ่งไม่ค่อยมีที่ไหนใช้ของเราเนี่ยพอใช้หลายเครื่องจะทำให้ผลลัพธ์ดีกว่า แต่ว่าคนไข้เนี่ยจ่ายพอๆกับราคาเดิมเลยนะเมื่อเราเทียบกับตัว Ulthera เนี่ยราคาถูกกว่าครึ่งนึงเลย แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยแทบจะใกล้เคียงกันเลย เพราะว่าการที่ใช้ สอง เครื่องเนี่ยเครื่องจะช่วยกระตุ้นชั้นผิวได้ละเอียดกว่า แล้วก็มีหัวที่จะซอกซอนไปบริเวณที่เข้าถึงยากเช่นร่องแก้มร่องน้ำหนักพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากที่จะถูกกว่าแล้วด้วยเนี่ยที่สำคัญคือไม่เจ็บเจ็บน้อยกว่าที่จะทำ Ulthera เยอะเลย ตอนนี้เราทำตัว Double Lifting ไปแล้วนะ หลักๆที่ลูกค้ากังวลก็คือบริเวณเหนียงกับบริเวณเส้นร่องแก้มกับเส้นน้ำหมากทั้งสองข้างนะครับ หลักๆตัวยกกระชับก็จะช่วยแบบเก็บบริเวณเหนียง แล้วก็ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเส้นเราจริงๆมันก็ตื้นขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
Never can't afford it. My world is different than yours. Your opinion of me is.